วันนี้ลมแรงมากนะครับ
ทำพิธีเอา น้ำแดงมาถวายนะครับ
ต้องขออภัยสำหรับเสียงลม
ขอเจ้าแม่ตะเคียน
ตอนนี้นะครับอาจารย์ ทำพิธีนะครับนำ น้ำแดงมาถวาย เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนที่เคยลั่นวาจาไว้ว่าหากออกเลขนี้ นะครับ ก็จะนำน้ำแดงมาถวายนะ วันนี้ซึ่งวันนั้นเนี่ยออกเลขที่เห็นจริงๆ ก็เลย นำน้ำแดงมาถวายในวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้จะ ขอโชคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับต้นตะเคียนยืนต้นนะ ที่ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ วันนี้ลมแรงมาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพคาเมจโรเปกิริสิขตเตจันเตเกวิมานีทีเประเทจะอาเมตรุวนาหะเสตุ ตุมเหเขเตภุมมาเตยันตุเทวา อริยังปะพนานาคาทันติสันตายังมุนิวัสสาตุเมสุนันตุธัมมัสสวนโกอายัมปทันตาธัมมัสสะโกอายัมปทันตาธัมมัสสะโกอายัมปทันตาสาธุมันนี้ลูกหลานเอาน้ำแดงมาถวายที่ครับ ที่บอกอาจารย์ได้ สาธุงวดนี้ขอให้สามตัวตรง สองตัวตรงเลยเถิดสาธุ
ครับอาจารย์กำลังทำพิธีนะครับเอาน้ำแดงมาถวายนะครับอาจารย์บัตรเลย นะครับ ว่าถ้ามีคนถูกหรือยังไงก็จะน้ำแดงมาถวายนะครับ วันนี้ก็ นำน้ำแดงมาถวายท่านนะครับ
นะครับ ซึ่งคาถาที่ท่านได้ยินในขณะนี้เมื่อกี้นะฮะ เป็นการเป่าสะเคนะครับ คือ คาถาเรียก คาถาชุมนุมเทวดานะครับ
อาจารย์สวดชุมนุมเทวดาไปเรียบร้อยนะครับ
ได้
ขอเจ้าที่เจ้าทาง
นะครับได้ท่องคาถาชุมนุมเทวดาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นะขอ เจ้าที่ทางต่อไปก็จะ ทาแป้งนะครับ ขอโชค จากเจ้าแม่ตะเคียนต้นนี้นะครับ บนนี้
ลมก็แรงมากนะครับ
แดง แดง
แปด
หามาก
ห้านะ
หามา หามาอีหลี
หายยังไรอาจารย์ หายยัง หาอะไร
สาม ตัวนี้สาม ที่กับหัว เป็นหัวกับหัว
หาสาม
แม่น
เลขสามกับเลขแปดมันตัวเดียวกันเด้
มันต้องกับหัว หา
หก
แต่ว่ามีหลาย
ห้าสาม
หาสามหกสามเก้าสามนั่นเด้เลขสามกับเลข
หกนะ
เลขเก้ากับเลขหกมันกลับหัวน่ะนะ
ขึ้นหามา
ตีลังกานะ
53 63
เอาชัด
65 35
เอาชัดๆเด้อ
อาจารย์ตัวใดตัวอาจารย์เห็นตัวไหนชัดๆ
เห็นหาชัด ชัดหาชัด
เป็นเลขห้าชัดที่สุด ตั้งกล้องก่อน
นี่ไหมหานี่หาชัด
ลองดูนะครับแฟนช่องดูเดือนด้วยครับ แรงมากเลย
ไม่รู้จะได้ยินเสียงพูดหรือเปล่า เสียงลมแรงมาก พายุเข้าด้วย
เลขหก นี่เลขหกก็ได้เลขเก้าก็ได้นะ
นี่
ตัวเดียวกันอยู่นี่
เออ
63 93
7ก็มา7แท้ 7 7 7แท้เลย
ใช่ไหม7
7
3นี่สองตัวเลย
3 ก็แม่น5ก็แม่น ข้างบนมัน5
5 7 3 3หรือ9วะ
นี่มันเล็กดูนี่ต้องดูนี่มันบางทีเหมือนเลข6แหละแต่ว่าถ้าเกิดกลับไปอีกรอบหนึ่งเป็นเลข9 93 93 63 6กับ9มันตัวเดียวกันนะ
นี่นะเลข5นะ นี่นะ เลข5หาชัด ไม่เลข5ลองเอาเทียนส่อง ลองเอาเทียนส่อง เทียนบังไว้ค่อยเห็น
ลมมันแห้งเทียนบ่จุดบ่ติดดอก โอ้มันดูได้เป็นหลายตัวมากเลยเลขเนี่ย
ไม่เห็นนะ
เอาอาจารย์ทำพิธีนะครับ63 53
ลอง
93ตอนนี้63 53 93
ลองปิดแสง
ปิดแฟลชใช่ไหม พอติด นี่เดียวแต่ว่า5นะชัด เวลาปิดไฟทำไมมันถึงขึ้น นี่
อืม
นั่นแหละนั่นแหละเลขอยู่ตรงนั้นเลขอยู่ตรงนั้นน่ะเลข5
นี่ หา เลข5หาชัดใช่ปะ อุ้ย3 3มา
3กลับอ่ะ
3มา3มา5ก็มา
ดับ 5 3อ่ะ เอา โอ้ยดับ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  ดับแล้วดับ ไม่ดับเว้ย เอานะครับ
53 63 93
แตกหมด แตกแตก แตก ลมหายแล้ว
มา ลองขยาย
โอ้ ดับหมด
สาม สามมา
53นั่นแหละ53 58นะ
ไม่แน่มันไกลๆ นี่นะ
เออนั่นแหละเลขมันอยู่บนนั่นแหละเลขมันอยู่บนนั่นแหละ
ไม่ชัดด้วยนี่ ชัดเจ้าเลยเพิ่งหายเลยนี่
หาอิหยังอ่ะ
สามอ่ะ
3กับ8มันตัวเดียวกันนะอย่าลืมเด้อนี่53 58นะกันไว้เลย553นะครับ53 53 63 93ชุดนั้นแหละ3ตัว
สาม ตัวขาวตัวขาว ตัวขาว
โอเค จัดนะ อะไรเอาตัวนั้นเนี่ย
เปิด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 เลย
5 5 3
53 63 93
53 63 93 3กับ8ตัวเดียวกันนะอย่าลืมนะครับก็53 63 93นะครับ3ตัวนี้แหละครับ วันนี้ เปิดแฟลชเปิดแฟลช
5ชัดเจนเลย1 5 1ตัว2ตัว
เลข6 6 3 9 3 5 3
635 653
ครับ3 5 3 9 3เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนนะครับมีต้นขนาดใหญ่
นะครับเป็นตะเคียนที่ใหญ่มากนะครับ
วันนี้มากลางคืนนะครับมาเอาน้ำแดงมาถวาย
3คนโอบ เกือบ3คนโอบอะ
วันนี้ทำพิธีเรียกเจ้า
ใหญ่มากนะครับ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษา
ตอนนี้เมื่อกี้นะครับอาจารย์ก็ได้ เขาเรียกว่าสวดคาถาสักเคนะครับซึ่งเป็นคาถา ชุมนุมเทวดานะครับ ขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับที่สิงสถิตณจุดนี้นะครับ
ตัวเลขที่ได้นะครับที่เห็นนะครับก็
ตัวเลข
53
ที่ได้มา
3นะครับ53
53 63 93นะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนนำไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ
มัน
เลขไหน5
5
8 นะ53
3
58ดูไกลๆอ่ะ
53 3กับ8มันตัวเดียวกันไม่53ก็58น่ะ
นั่นแหละ
กันเอาไว้กันไว้ซื้อกันไว้
ซื้อกันไว้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ยืนตรงนี้ก็ยังมองเห็นชัดอยู่
เห็นปัญหา
เนาะ
ชัดที่
53
3 หรือ8ประมาณนั้นแหละ
53 58แล้วก็63แล้วก็39 93
ไม่ใช่ชัด หายไงนะยังไงครับ
ก็ขอทุกท่านโชคดีที่เข้ามารับชมนะครับท่านใดเห็นเป็นตัวอื่นก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ
หรือจะเป็นเลข2เลข3เลข8เลข2นี่มันคล้ายกันนะ ดูไกลๆแล้วอ่ะ53 58 52หรือเปล่า นะ เราไปเสี่ยงดูนะครับหากท่านชอบนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คืนนี้หลับฝันดี สำหรับงวดที่จะถึงนี้ขอให้ มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ